ก็อย่าลืมเขียนด้วยว่า
ครับ
สวัสดีครับ
เราอยากจะได้เสื้อโครงการ
พร้อมไหมฮะ
และลายเซ็นของใครของน้องคนไหน
สวัสดีครับ
ใช่แล้วนะครับ
พูดถึงงานวันนี้นะครับผมอย่างแรกสวัสดีก่อนเลยนะครับ
เอาละครับ
ครับ
ผมผมจิมมี่นะฮะ
ครับสวัสดีครับผมทอมมี่สิริโชคนะครับ
ครับผมวันนี้ก็ดีใจนะที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานการกุศลครั้งนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่รู้กันดีว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยพวกเราโดนผลกระทบกันทุกคน
ใช่ครับ
ย้ำว่าทุกคนแน่นอนนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อเราโดนผลกระทบกันทุกคนแล้วอะพวกเราก็ควรจะช่วยๆกันเนาะก็
ไว้ค่อยกลับบ้าน
เป็นอีกงานหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าจะช่วยมาเหมือน
เต็มที่ให้กับน้อง
วิจัยนะครับผมแล้วก็จะได้วัคซีนโควิดสักทีนะฮะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเจอกันเลยนะครับกับน้องออมกับน้องฟุ๊กครับ
ถ้าเกิดว่าเราได้วัคซีนมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้วัคซีนโควิดมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังไงเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ง่ายขึ้นแน่นอนใช่ฮะอืม
ใช่ครับผม ก็อย่างที่บอกฮะจริงๆเราเราเป็นนักแสดงเราเป็นอะไรเงี้ยฮะคือเป็นงานการกุศลที่เราแบบ เป็นงานการกุศลนะฮะที่ ที่เราทุกคนนะครับแบบ น่าจะแบบค่อนข้างเป็นเป็นสิ่งเดียวที่เราช่วยเหลือทุกคนได้อะไรเงี้ยเราก็มีความสามารถในการร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยเราก็ออกมาเรียก แบบว่าเรียรายเงินในการนำไปเอ่อบริจาคเพื่อผลิตวัคซีนโควิดเพื่อให้เอ่อประเทศเราผ่านพ้นไปได้นะครับเนาะ
อืม
วิธีการเอ่อเดี๋ยวทวนคำถามนะครับผม จริงๆก็ ถ้าถามว่าเราป้องกันยังไงนะฮะคือจริงๆเราเคยผ่านโควิดกันมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมครับอันนี้เป็นระลอกที่สองใช่ไหมครับจริงๆผมว่าการวิธีเก่าๆครับมันทำได้นะมันใช้ได้ดีเลยแหละเพราะว่า
อืมครับ
ถ้ามันเป็นเครื่องยืนยันแล้วอ่ะครั้งแรกที่เราทำกันทั้งหมดทั่วประเทศอ่ะมันทำให้เชื้อมันไม่แพร่ระบาดแล้วมันก็หยุดแพร่ระบาดกันจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆการการแก้ปัญหามันคือแค่ปิดแมสครับแล้วก็พกแอลกอฮอล์เจลนะฮะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรที่มันแบบสำคัญจริงๆหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ต้องรอให้ประเทศน็อกดาวน์หรอกครับแต่ว่าเราก็แค่แบบเหมือนอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่า เพื่อเพื่อให้แบบเศรษฐกิจมันเดินต่อไปได้แล้วเราก็แบบว่าหยุดอยู่บ้านถ้าแบบ
อ่า ก็คือถ้าไม่จำเป็นจริงๆ
ถ้ามันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยฮะ
ก็ไม่ควรออกมาจากบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมรู้สึกเห็นด้วยกับตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าการที่แบบว่าเราไม่ออกมาจากบ้านมันก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่พบเจอผู้คนแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนมีความรับผิดชอบของตัวเองก็ทุกคนมีงานของตัวเองทำใช่ไหมฮะก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกมาจากบ้านนะฮะแล้วก็การปิดแมสกับการล้างเจลแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นการล้างเชื้อโรคได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันรณรงค์กันทำแล้วกันเพราะว่าเรายังแน่นิ่งนิ่งนอนใจไม่ได้จริงๆกับการแพร่ระบาดครั้งนี้ครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่ะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับคนละไม้คนละมือนะครับเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับมาช่วยกันบริจาคนะครับเพื่อสร้างวัคซีนโควิดนะครับป้องกันโควิดนะฮะเราจะได้แบบว่า เป็นคนที่ เอ่ออาจจะส่งออกวัคซีนนี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะได้เป็นเงินเงินเข้ามาในประเทศหรือว่าช่วยรักษาคนที่เป็นโควิดที่ประเทศไทยนะครับให้หาย
อ่า
แล้วเราจะผ่านแบบวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ครับผม
ช่วยกันนะฮะ
ครับก็อยากจะให้ช่วยกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้เองเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อจากของต่างชาติใช่ไหมซึ่งมันต้องมีการชิปปิ้งมีการรออะไรมากมายถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
ทางจุฬาเนี่ยทำออกมาแล้วแบบว่าโป๊ะเชะขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันจะได้แบบว่าสถานการณ์มันจะได้สงบลงได้เร็วกว่านี้เราจะได้ไม่ต้องมาคอยระวงระแวงกัน
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ ครับ อ๋อ จริงๆนี่คือ สายฟ้าซนสตอรี่นี่คือกระแสค่อนข้างดีนะครับก็ เหมือนกับ คือตั้งแต่เราอ่ะส่วนตัวเราเองแล้วอ่ะเราเป็นนักแสดงใช่ป่ะเราคือแบบเราอัดอั้นนิดหน่อยเพราะว่าช่วงโควิดมันแบบ เนื้อเรื่องมันขาดหายไปนะแล้วแบบ เราก็รู้สึกว่ามันจบได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในตอนแรกแต่ว่าพอมีสายฟ้าซนสตอรี่มาแล้วเนี่ยเรารู้สึกมัน complete แล้วอ่ะแบบว่า ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวบทมัน complete จริงๆแล้วเราแบบเรารู้สึก happy กับตัวละครที่เราได้แสดงลงไปอะไรเงี้ย อ๋อพี่เจตนี่ กระแสตอบรับผมพูดเลยครับว่าค่อนข้างดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วสายฟ้าซนสตอรี่เนี่ยก็จะมีแบบมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วแล้วก็เปิดตัวครั้งแรกนี่ติดเทรนด์อันดับสามในทวิตเตอร์เลยนะครับ ครับก็
อืม
น่าจะมีแบบหลายๆคู่ที่แบบเอ้ยหลายๆคนที่แบบชอบคู่เราแบบสายฟ้าซนอะไรเงี้ยแล้วอยากตามมาดูพี่เจตด้วย
อ่า ครับผม
หรือว่าอาจจะเป็นแบบตัว ตัวฐานแฟนคลับของนิยายอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เจตคนกลางเขามีเป็นนิยายมาก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
โอ้โห
กดดันในความนิยายไหมผมไม่กดดันในเรื่องนั้นนะครับผมกดดันในแบบ ขออนุญาตเช็ดเหงื่อนะฮะ
เพลงแรกที่พี่โอม
โอ้
ครับผม
เหงื่อแตก
ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่โอม
โอเคครับก็
เก็บครับเก็บ
ผมไม่ได้กดดันใน ในเรื่องของการเป็นแบบเอาพี่เจตคนกลางมาเล่นอ่ะแต่
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับพี่โอมมาร้อง
อ่า
ผมกดดันในความเป็น
ด้วยกันเป็นเพลงแรก
โอ้
ความเป็นผมเล่นซีรีส์เรื่องที่สองแล้วพัฒนาการผมจะดีขึ้นหรือเปล่า
อ๋อโอ้
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากให้มันแบบ
อ๋อ
มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติ
ใน
ครับผม
นะครับที่จะมา featuring กับน้องฟลุ๊คนะครับผม
เหมือนแบบ เหมือนเราได้โตขึ้นในซีรีส์เรื่องใหม่ๆบทใหม่ๆ
ยินดีมากๆครับเพลงเก็บ
อ่า
อะไรเงี้ยใช่ครับขออนุญาตนะฮะ
ครับดีใจครับดีใจ
ครับผมก็
ขออนุญาตนะ
ถึงจะมาปลายเพลงแต่ก็
ได้ฮะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้
ครับผมครับผมก็เดี๋ยวจะให้น้องฟลุ๊คไปพักผ่อนกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงมาอีกประมาณสิบกว่าบทเพลงนะครับตอนนี้
ครับผมก็ ในส่วนของผมถามว่ากดดันไหมก็ตอบได้เลยว่ากดดันครับผมเพราะว่า
คุยอะไรนะอะไรนะ
จริงๆเราเข้าใจแบบว่าเวลาคนเป็นแบบว่าเป็น fanboy เป็นอะไรเงี้ยครับแบบว่า
สำหรับพี่
เขาก็อยากจะได้แบบว่าดูอ่านนิยายมาแล้วก็อยากจะมาดูซีรีส์เฮ้ยเอาซีรีส์มาอย่างเงี้ยเขาก็คงอยากจะให้มันแบบว่าดีเหมือนในนิยายเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราจะทำได้ดีเหมือนที่เขาแบบ คาดหวังไว้ไหมอะไรเงี้ยฮะก็เป็นการกดดันที่ตัวผมเองด้วยครับผมแต่ก็พยายามจะไม่กดดันเพราะว่า เรารู้สึกว่าการแบบว่ามาเป็นนักแสดงอะถ้าเรากดดันตัวเองอะเราจะทำได้ไม่ดีเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมก็เลยพยายามแบบว่าโอเคเราทำได้ที่เราทำได้เราพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
อ่ะแล้วอย่างเรื่องเนี้ยนะแฟนคลับบอกว่า character ของตัวละครตัวเนี้ยมันเหมาะกับเราสองคนมากเลยคิดว่ายังไง
อันนี้ส่วนผม
ว่าแบบเหมาะกับเราตรงไหน
ผมบอกตรงนะฮะผมยังไม่ได้แบบว่าอ่านอะไรแบบตัวตัวเนื้อเรื่องของพี่เจตคนกลางเท่าไหร่แต่ว่าที่ผมอ่าน feedback จาก Twitter นะฮะ เขาบอกว่าจิมมี่ฮะเป็น เป็นเค้กลูกหมา
อ่ะ
เป็นเค้กลูกหมาแล้วแบบ
เป็นเกย์ลูกหมาเหรอ
เหมาะกับพี่ไม้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
อ่า
อ๋อก็จิมมี่ก็ขี้อ้อนดูมันไอ้นั่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็น่าจะเหมาะนะครับคิดว่านะฮะ
อ๋อ จริงเหรอโอ้อันนี้ผมไม่ได้อ่านเจอเลยโหอันนี้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเขาบอกเก๊ลูกหมาเหรอ
เอาจริงเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็หลายๆคนที่แบบเป็นแฟนซีรีส์วายอย่างเงี้ยก็จะเข้าใจครับว่าเคลูกหมาใช่ไหมฮะก็จะเป็นแบบขี้อ้อนอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งใช่ไหมฮะ
อ่า ครับผม
ค่ะได้ข่าวว่าจะไปรับเชิญในซีรีส์เกาหลี
อ๋อ
เออยังไง
ครับ ถ้าเรื่องซีรีส์เกาหลีก็คือว่าเราจะได้ไปแสดง ที่เกาหลีครับผมโดยที่จะไปประมาณกลางกลางมกรานี้ไปถ่ายทำนะครับผมก็แต่ว่ายังไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะยังเอื้อให้เราไปถ่ายทำได้อยู่ไหมเพราะว่าเราไว้ใจกับสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เลยครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ไปก็จะไปช่วงประมาณเดือนกลางมก
ใช่ฮะ กลางเดือนมกรา
กลางมกราครับผมก็เป็นซีรีส์ที่จริงๆมันเหมือนมีโอกาสเข้ามาเขาติดต่อเข้ามาเป็นทางเอเจนซี่ก็คุยกับ
ครับ
ที่เกาหลีให้ครับผมก็เราก็ตอบตกลงครับ
แล้วคิดว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันจะมีผลกระทบปะ มากน้อยแค่ไหนเออ
กับงานเนี่ยเหรอ จริงๆผมว่าโควิดอ่ะมันกระทบทุกคนแหละผมว่า จะมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่การจัดการสถานการณ์นั้นๆนะครับว่าว่าเราจะผ่านพ้นไปได้
อ่า
ด้วยวิธีไหนดีกว่า
อ่า
ใช่ฮะ
ไหนไหนก็คือเป็นดูมันดิด้วยกันเล่นซีรีส์ด้วยกันคู่กันอะไรก็ตามไปด้วยกันตลอดตัวติดกันขนาดนี้ยังไงเราอ่ะ
ครับ
เออ
ยังไงนะฮะ อ๋อ เราแค่ คือจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้อะไรมากครับผมเราก็แค่เป็นคนที่ สนิทกันที่สุดในดูมันดิครับผมแล้วก็เป็นคนที่สนิทกันที่สุดในการทำงานเป็นคน ที่สนิทกันที่สุดเวลาอยู่กองเป็นคนที่สนิทกันที่สุดในแบบว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราก็คุยกันอะไรบ้าง ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับผมแค่บอกว่า เราก็แค่แบบว่าเอ้ยแต่เวลาพี่อยากกินอะไรผมก็รู้อะไรเงี้ยเวลาผมอยากกินอะไรพี่ก็รู้อะไรเงี้ยแต่แบบว่าก็อันนี้ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับผม
ก็คือมองตาก็รู้ใจ
แต่แค่รู้ใจกันเฉยๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
เอาจริงๆทุกวันนี้ก็คือเจอหน้ากันบ่อยกว่าพ่อแม่กับผมแบบ
จริงๆใช่ใช่
จริงมันแบบว่าจะไม่สนิทกันได้ยังไงอะ
มันมันทำให้เราทำงานร่วมกันยากมากเวลาแบบเราสนิทกันมากๆขนาดเนี้ย
ไม่นะผมว่ามันดีด้วยมันมัน คือมันคือความแบบ ช่วยเหลือกันนะฮะ คือต่างคนต่างแบบเวลาเจอปัญหาอะไรในกองเนี่ยถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวใช่ป่ะ
อืม
เราหลายๆคนหรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมงานอะไรเงี้ยก็จะไม่รู้วิธีการจัดการกับเราอะไรเงี้ย หรือบางทีเรายังไม่รู้วิธีการเคลียร์เคลียร์อารมณ์เราหรือว่าการจัดการกับตัวเราเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า
ขอบคุณครับ
บางทีผมกับจิมมี่ก็แบบจะคอยแบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรมาซับมาซับแรงกดดันหรืออะไรเงี้ย
ครับผมกลายเป็นว่า
ให้กันนะ
เออเหมือนการทำงานก็ราบรื่นขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็รู้ใจกันอยู่แล้วเวลามีคนอีกคนนึงเป็นยังไงอีกคนนึงก็จะเข้ามาช่วยช่วยกันอยู่แล้วครับ
ครับ สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปครับผมครับก็ โลกทั้งใบให้นายคนเดียว อ่า
ค่ะแล้วก็ที่กำลังจะ on เลย You Never Eat Alone
ครับผมก็เป็นเพลงนะครับที่
ครับผม
teaser ก็ออกมาแล้ว
เรามา featuring กันสอง
ครับ
นะฮะ
เพลงเลยวันนี้ผมเป็น
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
โอกาสพิเศษมากสำหรับวันนี้นะครับ
เรื่องนี้ผมขอเล่าเลย
โอ้เอาเลยเอาเลยคุณบ่อยเลย
ผมอยากเล่ามากอยู่ในวิถีอโลน
ไหนเต้ยก็บอกว่า
จริงๆผมแบบผมพูดตรงๆนะครับว่า
กลัวใช้เวทีไม่คุ้มไง
ตั้งแต่ตอนมีซีรีส์เรื่องเนี้ย
โดนไม่รอบครับโดนไม่รอบ
ชื่อมันก็บอกใช่ไหมแบบว่ากินข้าวคนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ย
ซึ่งคงจะ
อืม
ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างนี้บนโลกจริงๆเหรอวะ
จบไปก็เป็นเพลงช้าๆนะครับที่เราสอง
เออเออเออ
แบบว่าจริงๆเหรอที่แบบการที่แบบกินข้าวคนเดียวไม่ได้จริงแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมมาแค่สองเพลง
ครับผมก็คือคุณชีวิน
มัน
เรายังมีบทเพลง
ใช่ฮะและอีกอย่าง
อ่า
ที่
มันเป็นแบบหลักวิทยาศาสตร์เลยเขาแบบว่าเขียนมาว่ามันเป็นโรคโรคหนึ่งเลยอะ
มาร้องคู่กันอีกครับผม ซึ่งเพลงต่อไปเนี่
จริงเหรอ
ใช่
ยครับผม
โลกแบบอยู่คนเดียวแล้วเหงาเงี้ยเหรอ
เรายังไม่เคยร้องกันที่ไหนมาก่อนเลย
อะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้ตามตามข้อมูลนะแต่ว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหม
เรียกได้ว่า
ผมจะบอกว่าอยากให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่า
ที่นี่เป็นที่แรกครับผมครับผม
มันมันแฝงไปด้วยแง่คิดอะไรต่างๆแต่ว่าแล้วก็
และใครร้องได้เราก็อยากให้ทุกคนช่วยพวกเราร้องกันด้วยนะครับ
แล้วก็สารอาหารต่างๆของของ
ซึ่งวันนี้เราก็อยู่เป็น
ของอาหารอะไรเงี้ยว่ากินแล้วแบบมีประโยชน์อะไรยังไง
คู่สุดท้ายนะครับผม
มันดูเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีให้ประโยชน์กับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งเสียงดังให้ทุกข้างเรา
คน
ใช่ครับ
ด้วยนะ
เราด้วยใช่ไหม
ใช่มัน
ให้พวกเรา
มันสนุกแล้วมันแถมยังแบบแฝงไปด้วยเกร็ดความรู้เล็กๆอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วจะบอกว่าบทบาทการแสดงของพวกเราสองคนนะครับ
อ่าครับ
โอเค
ทุกคนเคยเห็นเราแต่ในซีรีส์วายใช่ไหมฮะแต่ว่าจะบอ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
อ่า
กว่า character นี้เป็น character ที่ฉีกมาก
ไปฟัง เพลงกันเลยดีกว่าครับผม
พวกเราไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลย
ๆแบบ ใช่แล้วแปลกใหม่สุดๆคือแบบว่า
ใช่
ผมรู้สึกสนุกสนุกกับการเล่น character นี้มากๆมันแบบ
อ่า
มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันแบบ ต้องดูครับติดตามกันนะฝากฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ฮะ อยากให้ดูจริงๆครับ
ไม่บอกด้วยว่า on อี พี อะไรฝากติดตามกันให้ครบทุก อีพีครับ
ได้ครับ
Four one C A T
ทอมมี่พรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตพรุ่งนี้มี
ครับ
J
คอนเสิร์ต
ใช่ฮะ
V
พูดถึงคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
ครับก็สำหรับคอนเสิร์ต Be My Boyfriend นะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะฮะจริงๆก็ซ้อมกันมาหนักแน่นอัดกันมาทุกทุกกระบวนท่านะครับแล้วก็จะบอกว่ามันคือเป็นเป็นคอนเสิร์ตแรกของท็อปนะครับที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะไม่เคยแบบร่วมคอนเสิร์ตที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็ฝากทุกคนมาให้กำลังใจท็อปด้วยนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจเพื่อนๆทั้งเก้าคนด้วยนะครับของ Be My Boyfriend นะครับในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
แล้วจะมี boyfriend ไปดูปะนะ จะมี boyfriend ไปดูด้วยปะ
ลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะว่าไปเปล่าไปไหมฮะ
โอ้ยพูดพูดถึงเรื่องอะไรกันนะฮะ
ใครกระซิบมา
อ๋อพูดอ๋อ
ตัวเองจะไปดูหรือเปล่าอะไร
อ๋อเมื่อกี้ใช้คำว่าบอยๆเลยนะฮะฟังไม่ฟังไม่ค่อยชัด
ไม่ไม่มันชื่อคอนเสิร์ต Boyfriend ไง
อ๋อ
อ่า
ครับผมก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะผมแน่นอนนะฮะนั่งหน้าสุดแน่นอนเออเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับ
นะ ครับ
โอเคโอเคสวัสดีปีใหม่แฟนๆหน่อยค่ะ
โอเคครับ ได้
สุดท้ายนะปีใหม่ให้แฟน
โอเคฮะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกันนะครับผมก็จริงๆแล้วปีใหม่เนี่ยมีแค่ปีละหนเดียวเท่านั้นนะครับผมเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
ครับผม
เอ่อแน่นอนว่าต้องมีการกลับบ้านนะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีระแวดระวังกันด้วยนะฮะแล้วก็เมาไม่ขับนะครับผมแล้วก็ขอให้ทิ้งอะไรที่ไม่ดีเอาไว้ในปีนี้
ครับ
แล้วก็เดินข้ามปีหน้าไปด้วยอะไรที่แบบว่าดีๆให้เข้ามาในปีหน้าแล้วกันครับ
ครับ ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะการที่สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะ
อ่า ก็ใช่เลย
เป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเจริญรุ่งเรืองในกะเอ่อในหน้าที่การงานนะฮะแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็สละทิ้งไว้นะฮะหรือว่าเหนื่อยแค่ไหนกับการทำงานหรือว่าเครียดแค่ไหนนะครับทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับแล้วเราไปเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้นะครับ
ครับ
วันนี้โจ้งหิวมานะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
เกิดนะตรงนี้นะ
ไล่ไปเลยนะ
อยู่ตรงเท้าน้องอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
แม่ถือให้มา
เดี๋ยวรอก่อนให้น้องไปก่อน เดี๋ยวรอพี่พี่เนี่ย
อ๋ออ๋อ